สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ โดยจะเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการพัฒนาสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีแล้วก็โครงการสวนป่าเบญจกิติ ซึ่งความคิดเห็นที่ผมได้นำมาแปลนะครับ ผมนำมาจากช่อง Global Travel Mate นะครับ เดี๋ยวลิงก์ต้นทางผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีรวมถึงโครงการพัฒนาสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีนะครับ โดยกรุงเทพมหานครได้เริ่มดำเนินการในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 7 ในพื้นที่เขตสาทร โดยเริ่มนำร่องในระยะทาง 200 เมตรนะครับ จากความยาวตลอดเส้นทางของโครงการ ซึ่งถ้าแล้วเสร็จจะยาว 4.5 กิโลเมตร ซึ่งตามแผนงานจะแบ่งโครงการเป็น 5 ช่วงนะครับ โดยที่จะเลือกทำช่วงนี้ก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่ 2 เพราะว่าไม่มีอุปสรรคทางกายภาพ และเมื่อโครงการแล้วเสร็จนะครับ จะเป็นสวนสาธารณะเลียบคลองแห่งแรก เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์เป็นสถานที่พักผ่อน เส้นทางออกกำลังกาย เดินวิ่งและปั่นจักรยานนะครับ รวมถึงเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยจะมีการเน้นพัฒนาสภาพน้ำในคลองช่องนนทรีนะครับ ให้มีน้ำใสตลอดทั้งปีอีกด้วย และนอกจากนี้ยังมีงานปรับปรุงทางเท้า งานก่อสร้างลานกิจกรรม งานก่อสร้างสวนสาธารณะ งานติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างและงานต่อเนื่องที่เกี่ยวข้อง และรวมถึงการล้อมย้ายต้นไม้ โดยเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะล้อมย้ายต้นไม้กลับมาปลูกตามเดิม สำหรับโครงการนี้นะครับ คาดว่าจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้ในวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าโครงการจะสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดในเดือนสิงหาคม 2565 โอเคครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันได้เลยครับ โดยชาวต่างชาติท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า โอ้ ในที่สุดพวกเขาก็ทำมันจริงๆ ฉันได้ยินข่าวเกี่ยวกับโครงการนี้เมื่อหลายปีก่อน โดยคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ข้อเสนอเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ที่ดินที่ถมแล้วก็สวยไปอีกแบบโครงการนี้ถ้าแล้วเสร็จคงสวยอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นไอเดียที่ดีมากฉันต้องการไปเห็นด้วยตาของฉันเองว่าส่วนนี้เป็นอย่างไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ข้อดีของประเทศไทยคือมีโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่มีราคาไม่สูงเกินจริงซึ่งนั่นต่างจากสหภาพยุโรปที่มีราคาสูงเกินไป พวกเขาทำงานเรียบร้อยบนถนนโดยไม่ต้องพ่นสเปรย์และมีความปลอดภัย โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลย รู้สึกดีใจที่พวกเขาได้เริ่มต้น ฉันไม่ต้องการให้มันเสร็จเร็วจนเกินไปนัก แค่สร้างมันขึ้นมาตามหลักวิศวกรรมเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในอนาคต เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เห็นโครงการก่อสร้างแล้วอิจฉาตาร้อน เนื่องจากโครงการขนาดใกล้เคียงกันนี้ในประเทศของฉันจะใช้เวลาประมาณ10 ปีจึงจะแล้วเสร็จ ซึ่งแอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับว่าชาวต่างชาติท่านนี้เป็นคนประเทศไหนนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องสายไฟสายสื่อสารนะครับ โดยเขาบอกว่า ฉันมองว่าพวกเขาจะมีแผนนำสายไฟลงใต้ดินด้วยนะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติมาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่า ใช่นั่นเป็นโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่ทั่วประเทศไทยจริงๆมีอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาตอบกลับความคิดเห็นโดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นเพราะว่าเมื่อเกิดมรสุมน้ำจะท่วม ตอนนี้ฉันเชื่อว่าพวกเขาสามารถทำมันได้ ครับสำหรับโครงการนำสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินสำหรับถนนนราธิวาส ขณะนี้ก็กำลังมีการดำเนินการอยู่นะครับถ้าหากเพื่อนๆเดินทางไปแถวๆนั้นประมาณ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็จะเห็นเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งถ้าหากโครงการนำสายไฟลงใต้ดินนะครับแล้วเสร็จพร้อมกับโครงการสวนสาธารณะช่องนนทรี ถนนนราธิวาสก็จะเป็นถนนที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบต่างๆของถนนไม่ว่าจะเป็นตึกต้นไม้หรือว่าถนนนะครับเส้นนราธิวาสเป็นถนนที่ดูดีแห่งหนึ่งของกรุงเทพนะครับผม ก็อดใจรอกันอีกไม่นานนะครับคงจะได้เห็นความสวยงามของถนนแห่งนี้ในไม่ช้า โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป โดยท่านนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสายเคเบิลต่างๆของกรุงเทพอีกแล้วนะครับ โดยเขามาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้ากรุงเทพมีการจัดการสายเคเบิลทั้งหมดให้เรียบร้อย กรุงเทพจะมีวิวทิวทัศน์ที่น่าสนใจและเป็นระเบียบมากขึ้นอย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า สิ่งที่ฉันชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับกรุงเทพก็คือ การที่นักท่องเที่ยวจะไม่หยุดตื่นตาตื่นใจเพราะว่าพวกเขามีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เมืองสวยงามและน่าดึงดูดยิ่งขึ้น ฉันหวังว่าเมโทรมะนิลาจะทำอะไรแบบนี้ได้ โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ว้าวกรุงเทพกำลังเปลี่ยนไปด้วยความเร็วแสง มันน่าประทับใจมาก ผมอยากให้เมืองนี้สวยขึ้นด้วยการนำสายเคเบิลลงใต้ดินหรืออะไรทำนองนั้นในเร็วๆนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นนะครับสำหรับเรื่องสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินนะครับ ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติต่อโครงการสวนป่าเบญจกิติกันบ้าง โดยที่มาของ comment ต์ก็มาจากช่อง Global Travel Mate อีกเช่นเคยนะครับซึ่งลิงก์วิดีโอผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคย สำหรับโครงการสวนป่าเบญจกิติหรือว่าเป็นพื้นที่โรงงานยาสูบเดิมนะครับซึ่งขณะนี้ โครงการได้ดำเนินการมาถึงระยะที่ 2ซึ่งพร้อมจะเปิดให้บริการในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 สำหรับสวนป่าเบญจกิตินะครับหรือว่าพื้นที่โรงงานยาสูบเดิมซึ่งขณะนี้โครงการได้ดำเนินการมาถึงระยะที่ 2และพร้อมจะเปิดให้บริการในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ โอเคครับเรามาลองฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติกันบ้างว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้นะครับ ชาวต่างชาติท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมชอบตรงที่มันสามารถเชื่อมต่อกับสวนลุมพินีได้โดยผ่านสะพานเขียวนี่จะเป็นทางเดินที่ชิลมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ว้าว ยอดเยี่ยมมากสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกในกรุงเทพ กรุงเทพจะมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น และการไม่ได้ใช้รถก็ถือเป็นโบนัส มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ เยี่ยมมากที่ได้เห็นการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ ในขณะที่สถานการณ์โควิดลดลง ผู้คนมีความวางใจมากขึ้นในการออกไปทำอะไรที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ผมใช้เวลามากมายในสวนลุมพินีตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมตั้งตารอสวนนี้ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังสวนสาธารณะที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์มันจะเป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายอย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวต่างชาติท่านนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ว้าวความคืบหน้า ผมรอไม่ไหวแล้วมันดูสวยมาก และผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน การเดินทางมาจากสุขุมวิทนั้นง่าย เรากำลังจะมีสวนสาธารณะในละแวกบ้าน มันเป็นเวลา4 ปีแล้วและมันมีขนาดเท่ากับ4ช่วงตึกของเมือง หลายสิ่งในกรุงเทพเกิดขึ้นเร็วมาก เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในกรุงเทพ โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ปีหน้าผมจะไปดูที่นั่นเมื่อผมอยู่ที่กรุงเทพ ผมอาจจะอยู่แถวๆสวนลุมซึ่งมันจะเยี่ยมมากสำหรับการเดินไปที่นั่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า มันใหญ่มากขอบคุณมากสำหรับการอัปเดต นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับกรุงเทพ ผมอยากรู้ว่ามันจะมีทางจักรยานยาวกี่กิโลเมตรถ้าเรารวมสวนสาธารณะทั้งสองเข้าด้วยกัน ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลสามารถแบ่งกันโดยเขียนไว้ในช่อง comment ต์ได้เลยนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ชนะเลิศ มันถูกต้องแล้วที่ส่วนนี้อยู่ใจกลางของกรุงเทพ คุณลองนึกถึงภาพการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ในอีก12 เดือนสิ โครงการนี้ทำได้อย่างรวดเร็วมากและน่าประทับใจ น่าจะมีอุปกรณ์สำหรับยิมอยู่ในนั้นด้วยนะ ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติต่อโครงการก่อสร้างสวนสาธารณะช่องนนทรี รวมถึงโครงการสวนป่าเบญจกิตินะครับ ซึ่งทั้งสองโครงการตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่และก็คงจะได้เห็นกันในเวลาอันใกล้นี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่อง comment ต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ